สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ กับเพจประกันในทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ ซึ่งจะเป็นเพจแนะนำสาระดีๆ ความรู้เกี่ยวกับประกันชีวิตและประกันสุขภาพค่ะ วันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปสรุปเกี่ยวกับประกันสุขภาพที่ราคาย่อมเยาที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ หลายๆท่านอาจจะไม่อยากจ่ายเบี้ยประกันในราคาที่สูงนะคะ วันนี้ก็เลยจะมีแบบ ประกันสุขภาพนะคะ ในราคาย่อมเยานะคะ ถ้าคุณ มีความพร้อมที่จะทำประกันสุขภาพนะคะ ก็ลองดูตัวนี้นะคะ วันนี้เรานำเสนอตัวนี้ค่ะ โครงการเหมาจ่ายเอ็กต้าค่ะ โครงการเหมาจ่ายเอ็กต้าของเมืองไทยประกันชีวิต เป็นความคุ้มครองสุขภาพกรณี admit เป็นผู้ป่วยในนะคะ ก็จะให้ความคุ้มครองค่าห้องและวงเงินค่ารักษาพยาบาลค่ะ และเนื่องจากช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่โควิดกลับมาระบาดอีกครั้งค่ะ ก็เลยมีหลาย ๆ ท่านนะคะ สอบถามกันเข้ามาว่าถ้าอยากทำประกันสุขภาพที่มีความคุ้มครอง กรณี admit ต้องรักษาตัวในโรงพยาบาล ควรจะทำแบบไหนดีนะคะ ที่ราคาไม่สูงมากนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ โครงการเหมาจ่ายเอ็กต้านะคะ ทำมาเพื่อนะคะ คุ้มครองค่ารักษาพยาบาลแบบเหมาจ่ายค่ะ มี สาม แผนให้เลือกนะคะ คุณลูกค้าเลือกเป็นค่าห้องแล้วก็วงเงินค่ารักษานะคะ แผนที่หนึ่งนะคะ แผนที่หนึ่งก็คือได้ค่าห้อง สองพัน บาทค่ะ วงเงินคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลนะคะ สูงสุด สองแสน บาทต่อครั้งค่ะ และแผนที่สองนะคะ ได้ค่าห้อง สี่พัน บาทต่อวันค่ะ และความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลนะคะ สองแสน บาทต่อครั้งค่ะ และสำหรับแผนที่สามนะคะ คุ้มครองค่าห้อง สี่พัน บาทค่ะ แล้วก็วงเงินค่ารักษาพยาบาล ห้าแสน บาทต่อครั้งค่ะ ตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าต้องทำประกบกับประกันชีวิตนะคะ ซึ่งวันนี้เสนอแบบประกันชีวิตด้วยค่ะ ก็คือแบบ เก้าสิบเก้าทับยี่สิบ นะคะ ซึ่งข้อดีของตัวนี้ก็คือเบี้ยประกันจะ น้อยนะคะ แล้วก็เหมาะอย่างยิ่งที่จะทำควบคู่กับประกันสุขภาพค่ะ วันนี้ขอยกตัวอย่างเบี้ยนะคะว่าถ้าเป็นผู้ชายอายุ สี่สิบ ปีนะคะ เบี้ยเท่าไหร่นะคะ ถ้าคุณผู้ชายอายุ สี่สิบ ปีนะคะ เลือกทำแผนสามนะคะ ค่าห้อง สี่พัน บาท แล้วก็ความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาล ห้าแสน บาทนะคะ ต้องจ่ายรายปีประมาณปีละ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ หรือสามารถจ่ายรายเดือนได้ค่ะ รายเดือนก็อยู่ตกอยู่ที่ประมาณเดือนละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจทำประกันสุขภาพตัวนี้นะคะ โครงการเหมาจ่ายเอ็กต้าค่ะ เป็นความคุ้มครองที่คุณสามารถชำระเบี้ยได้นะคะ ข้อดีต่อมาคืออะไร เบี้ยประกันสามารถลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะ ใครที่ทำแบบนี้ได้ทำได้ตั้งแต่อายุ สิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบ ปีค่ะ แล้วก็คุ้มครองต่อเนื่องจนถึง แปดสิบเอ็ด ปีเลยค่ะ แนะนำนะคะว่าถ้าคุณสนใจทำประกันสุขภาพและก็ไม่ต้องจ่ายเบี้ยที่สูงมาก เลือกความคุ้มครองให้เหมาะกับความต้องการของคุณนะคะ ถ้าท่านใดสนใจอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็คือสอบถามเข้ามาได้ค่ะ แล้วก็ ฝากคอมเมนต์ด้วยได้เลยนะคะ จะมีแอดมินคอยตอบให้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ